จะมีสักกี่ทีมบนโลกใบนี้ที่สุดยอดกุนซืออย่างโชเซ่ มูรินโญ่จะแพ้ทางชนิดที่ว่าแข่งกันมากี่ครั้งก็ไม่เคยชนะได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว สวัสดีครับโฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของโบโดกลิมสมันน้อยโนเนมจากนอร์เวย์ทีมที่มูรินโญ่แพ้ทาง คำพูดเมื่อช่วงต้นคลิปที่ผ่านมานะครับที่ผมได้บอกไป มันคือสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากๆครับว่ายอดกุนซืออย่างโชเซ่ มูรินโญ่จะมาแพ้ทางสมันน้อยอย่าง FK โบโดกลิมซึ่งในฤดูกาลนี้ครับมูรินโญ่ยังไม่สามารถสะกดคำว่าชนะต่อโบโดกลิมได้เลยตลอด 3 นัดที่เจอกันโดยเริ่มจากการพ่ายแพ้ในรอบแบ่งกลุ่มในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกโดยเกมนั้นโรม่าบุกไปแพ้ 1-6 ซึ่งการแพ้ 6 ประตูในนัดเดียวแบบนี้ถือเป็นครั้งแรกของมูรินโญ่ด้วย จากนั้นนะครับกลับมาเล่นกันที่โอลิมเปียโกก็เสมอกัน 2-2 และล่าสุดนะครับเกมนัดที่ 3 โบโดกลิมกับโรม่าก็กลับมาเจออีกครั้งหนึ่งในรอบ 8 ทีมสุดท้ายและเกมนี้โรม่าก็บุกไปแพ้อีก 1-2 ชนิดที่ว่าโรม่าก็ออกนำไปก่อน 1-0 ตั้งแต่ครึ่งแรกด้วยซ้ำแต่สุดท้ายแล้วนะครับโบโดกลิมก็มารัว 2 ประตูรวดในช่วงครึ่งหลังพลิกแซงกลับมาชนะได้ 2-1 นั่นเลยทำให้ลูกทีมของโชเซ่ มูรินโญ่ไม่ชนะโบโดกลิมเลยตลอด 3 เกมที่เจอกัน ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับเราไม่ค่อยได้เห็นมูรินโญ่แพ้ทางใครแบบนี้มาก่อน และถ้าเกิดย้อนกลับไปนะครับตั้งแต่การเจอกันครั้งแรกในรอบแบ่งกลุ่มนั้นกูรูทุกสำนักต่างก็มองว่าโรม่าน่าจะผ่านโบโดกลิมได้แบบสบายๆแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับมันไม่ใช่เลย ในคลิปนี้นะครับผมจะขอพาทุกคนไปรู้จักกับ FK โบโดกลิมทีมนี้กันครับ FK โบโดกลิมนะครับได้แชมป์ลีกสูงสุดของนอร์เวย์มา 2 ฤดูกาลติดต่อกันและเมื่อฤดูกาลที่แล้วพวกเขาเก็บได้ถึง 81 แต้มจากการลงสนามไป 30 นัดโดยทิ้งห่างโมทีมอันดับที่ 2 ถึง 19 แต้ม โบโดกลิมนะครับเพิ่งได้กลับมาเล่นในลีกสูงสุดเมื่อปี 2018 และในปี 2019 พวกเขาก็คว้ารองแชมป์ได้สำเร็จ ต้องบอกว่าโบโดกลิมทีมนี้เป็นทีมที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก สำหรับโบโดกลิมนะครับมีชื่อเล่น 2 ชื่อนั่นก็คือกลิมและซูเปอร์ลาเจตแต่ส่วนใหญ่แล้วแฟนบอลใช้ฉายากลิมมากกว่า ซึ่งมันเป็นภาษานอร์เวย์ที่แปลเป็นไทยประมาณว่าแสงแฟลช โบโดกลิมนะครับก่อตั้งสโมสรเมื่อวันที่ 19 กันยายน ปี 1916 โดยในตอนนั้นใช้ชื่อว่าฟุตบอลคลับกลิมถือเป็นทีมฟุตบอลทีมแรกๆประจำเมืองโบโดด้วย สำหรับเกมแรกในประวัติศาสตร์ของกลิมคือเกมที่เจอกับทีมโรงเรียนมัธยมโบโดและพวกเขาก็ใช้เวลาเพียงแค่ 3 ปีก่อนที่จะได้สัมผัสความสำเร็จเป็นครั้งแรกจากการคว้าแชมป์ลีกประจำย่านนอร์ทแลนด์ ในช่วงปี 1920 ครับกลิมเคยมีปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนักจนถึงขั้นมีการพูดคุยเรื่องของความเป็นไปได้ในการรวมกับทีมอื่น แต่สุดท้ายเรื่องดังกล่าวไม่เกิดขึ้นนั่นเลยทำให้พวกเขาอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ และหนึ่งในจุดเด่นของกลิมนะครับก็คือแฟนบอลของพวกเขามักจะพกแปรงสีฟันสีเหลืองไซส์ยักษ์ไปไหนมาไหนด้วยเวลาที่ทีมลงแข่งขัน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละครับที่ใครเห็นเป็นครั้งแรกก็จะต้องสงสัยว่ากองเชียร์จากนอร์เวย์ทำไมถึงต้องเอาแปรงติดตัวอยู่บนอัฒจันทร์ด้วย ต้นตอของเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นจากการที่ปี 1970 ถึงปี 1980 มันเป็นช่วงที่แฟนบอลของหลายทีมมักจะเอาของเล่นแบบใส่ลมเข้ามามีส่วนร่วมกับการเชียร์ในสนาม ซึ่งแฟนบอลของกลิมในช่วงนั้นเลือกใช้แปรงสีฟันสีเหลืองในการสื่อถึงพวกเขา และถึงแม้หลายทีมจะเลิกใช้ของแบบนั้นไปแล้วเมื่อเวลาผ่านไปพักใหญ่แต่สาวกของกลิมยังใช้มันมาเรื่อยๆจนมันเป็นประเพณีไปแล้ว และชายผู้ที่มาทำให้กลิมทีมนี้กลับมายิ่งใหญ่นะครับนั่นก็คือเคทิล คนุเซนโค้ชชาวนอร์เวย์วัย 53 ปี เขามาเป็นผู้ช่วยที่กลิมในปี 2017 และในปี 2018 เขาก็ขยับขึ้นมาเป็นโค้ชเต็มตัวจากนั้นเขาก็ได้ทำให้กลิมกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งขึ้นอย่างมากจนกลายเป็นม้ามืดที่มีโอกาสในการลุ้นคว้าแชมป์ในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกในฤดูกาลนี้เลยทีเดียว จากนี้ก็ต้องมารอดูกันละครับว่าโบโดกลิมจะผ่านทีมของมูรินโญ่ไปได้หรือไม่ และคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับความยอดเยี่ยมของ FK โบโดกลิมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของโบโดกลิมสมันน้อยโนเนมจากนอร์เวย์ทีมที่มูรินโญ่แพ้ทาง วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุงและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ